เอามาจ้า อุ้ยมาแล้วพี่แก้วเร็ว Thank you so much. Can we have a hot sauce, please? Yes. โอ้
อันนี้แรง
อ๋อเขารวมกันมาเลยพี่แก้ว
อ๋อเออเออเออดีว่ะ
รวมกันมาเลยอ่ะพี่แก้วถ่ายแล้วก็ส่งมาให้ปุ๋ยด้วยนะ เออ อุ้ยเดี๋ยวจะให้ดูก่อนดีกว่า ว่าวันนี้มีกินอะไรบ้าง อันนี้จะเป็น
บรรยาย
อันนี้จะเป็นไอ้นั่นปลาหมึกยักษ์ <laughs> กับหอยแมลงภู่ผัดไอ้นั่น ซอสกระเทียมมะนาว อันนี้จะเป็นปลาทอดซอสของเขาจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะ อันนี้จะเป็นสลัดผัก วันนี้เราสั่งมา3อย่างแล้วพี่แก้วเนาะแล้วก็สลัดด้วย 4อย่างสลัดด้วย4อย่าง
สี่อย่าง
สั่งแบบไม่ต้องวู่วามมากเพราะเดี๋ยวต้องไปกิน
อ่ะลุย
ขนมเอาลุย
ลุย
อย่างนี้พี่แก้วต้องอย่างนี้ เอาลุยเลย แต่สลัดเขาอร่อยเนาะ มันรสชาติมันแบบแก้เลี่ยนอ่ะ
อร่อยทุกอย่าง
โอ้ยมา เนี่ยมาแรงแบบนี้ มาแรงแซงโค้งแบบนี้ไม่ถูกต้องอะไรทุกอย่าง ถ้าวันนี้ไม่ได้กินเป็นเรื่องไหม ถ้าวันนี้ไม่ได้กินมีเรื่องนะบอกก่อน
หงุดหงิดใจ
หงุดหงิดเลยล่ะ รสไม่พี่แก้ว รสชาติมันก็ไอ้นั่นเนาะเข้มข้นเนาะ เหมือนเดิมไหม ว้ายเดี๋ยวก่อนต้องให้ดูตรงนี้พี่แก้วน้ำคักๆนี่ตรงนี้ น้ำซอสนี่ เป็นไงเหมือนเดิมไหม ได้เนาะ อ้าว อ้าว พี่แก้วมันก็กรอบ อุ้ย
ปุ๋ยเอาหัวไปเลย
ปลาหมึกนุ่มนุ่มไหมเรากินยัง ปลาหมึกย่างปลาหมึกยักษ์ octopus ใช่ไหม นุ่มว่ะ
ถ้าเป็นน้ำจิ้มบ้านเราอร่อยกว่านี้
อืม ใช่ วันหลังแอบเอามาดีกว่า วันหลังเราใส่แบบนั้นมาได้พี่แก้ว ปุ๋ยเห็นคนไทยอ่ะ คนไทยที่อเมริกาเขาทำแบบนี้ ปุ๋ยเห็นเขาทำคลิปใช่ไหม แล้วปุ๋ยตกใจเขาควักไอ้นั่น พี่แก้ว
ไม่เป็นไรหรอ
ก็ไม่เป็นอ่ะเขาก็ควักอย่างเงี้ยมากิน
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะเขากินกับไอ้นั่นนะปิ้งย่างเกาหลีอ่ะ
อืม อืม
น่าจะโอเคเพราะมันไม่ได้เป็นอาหารไงมันแค่ซอสอ่ะ เขาก็คงไม่ได้สังเกต อืม ไม่เผ็ดมาก เข้มข้นน้อยน้อยลงปะเนี่ย
อืม
เนาะเมื่อก่อนจะรสจัดจ้านกว่านี้นะ
น้อยลง
จัดจ้านกว่านี้นิดนึง เนี่ยน้ำซอสอ่ะเมื่อก่อนจะแบบรสชาติจัดจ้านกว่านี้
สลัดเหมือนจะเหมือนเดิมแต่อันเนี้ย
อืม จัดจ้านน้อย
เปลี่ยนไปหน่อยอะ
ปลา
ปุ๋ยเอาหัวเอาพุงไปเลยเนาะ
ฮ่า
แกไม่
ของดีพี่แก้วหัวน่ะ พี่แก้วกินเนื้อเออคุณชอบแทะ
มันกินลำบากไงยอม
หัวปลากรอบมาก
ปุ๋ยให้ดูตอนปุ๋ยแทะสิ
ฮะแทะหัวปลา
อืม มันได้อารมณ์แล้วอ่ะ
เหรอแทะหัวปลาเหรอ
อืม อืม
อารมณ์ไหนแล้วนี่ ตอนนี้ทางร้านมีแค่พี่แก้วปุ๋ย ปุ๋ยแท้ไม่มันหรอกพี่แก้วมันกว่า ปุ๋ยพี่แก้วกรอบว่ะ ปลาทอดกรอบมากแต่เราทำไมเราทอดที่บ้านมันก็ไม่ได้ พี่แก้วเพิ่มรสชาตินิดนึงดิ
อ๋อ
เนี่ย ไม่เอาเหรอ
มันเผ็ดเกิน
อืมอันนี้ไม่เผ็ด
จริงอ่ะ
อืม แต่มีรสชาติเค็มนิดๆเพิ่มรสชาติ เค็มๆอ่ะ อืมลองนิดนึงก่อน ไม่เผ็ดเนาะ ไม่มาก
แบบนี้นึง
เนาะ
เยอะอยู่
พี่แก้วอาจจะไม่ค่อยได้กินเผ็ดนะ
ไม่ได้กินเลยอ่ะ
ที่บ้านมีพริกไหม
มี
แต่ว่าไม่ค่อยได้กิน
พี่ทำมันพริกป่นพริกป่นมาให้
อืม คุยซื้อพริกแบบถุงใหญ่อะพี่แก้ว พริกแบบ พริกสดอะพริกสีแดงๆถุงใหญ่ซื้อเป็นถุงใหญ่เลยอะ16 เหรียญ สะใจเลยอะ
ไม่ไหวแล้วกินกิน
ถ้าไปซื้อตามร้านฝรั่งอะพี่แก้วขายแพงมาก7 เหรียญแพ็คนิดนึง
ไม่ต้องอะไร independent เนี่ยขายแพงมาก
แพงเนาะ อืม6 เหรียญกว่า7 เหรียญ อืม ปลากรอบ
ปลาอร่อย
อืม ปลากรอบมาก
คือปลาแบบไม่ต้องปรุงอะไรไงมันก็เลยอร่อยเหมือนเดิม
ใช่แบบห้า แต่อันนี้รสแบบหน่อมแนมไปหน่อยวันเนี้ย
ใช้ได้
อืม
จะได้หายอยากไม่ต้องมาคิดถึงมันอีก
ใช่ จะได้ คิดถึงอย่างอื่นต่อ
นานเท่าไหร่แล้วที่เราไม่ได้กินเนี่ย
โอ้ยนานนะคุณก็ไม่ได้กินเลยนะ
นานมาก
ไม่กินเลย ไม่ได้มากินเลยตั้งแต่ โควิดนะพี่ เฮ้ยก่อนโควิดอีกเนาะ ตอนแรก
จำได้ทริปล่าสุดที่ปุ๋ยทำก็เอาเนื้อมาแม่ล่าสุดอะสมัยก่อนที่มากินกันอะเรานั่งโต๊ะนู้น
อืมอืม อืม
แต่อันนั้นเราวู่วามกว่านี้เยอะ
อุ้ยเราสั่งเยอะมาก
เออสั่งเยอะมาก
วันนี้เราไม่ได้สั่งไอ้นั่นนะปลาหมึกไอ้คารามารีอ่ะ
เออ
มันจะเยอะไปเพราะว่านี่ก็เยอะแล้วนะ อืมกรอบยาก หัวกรอบมาก
ไม่แท้เหรอ
ค่ะเออ ปลา สลัดเขาใช้ได้เหมือนเดิม
สลัดเหมือนเดิม
เออแต่อันนี้เหมือนกันหน่อมแนมไปนิดนึงวันนี้
รสชาติเดิม แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ
เออก็ได้อยู่อ่ะ
เอาพักพักพัก
โอ้โห น้ำซอสนะพี่แก้ว อ่ะพี่แก้วกิน พี่แก้วกินเรียบร้อย นางค่อยๆบรรจง <laughs> นางเรียบร้อย
อร่อย
เอออร่อย ยั่วๆจ้า วิดีโอนี้แค่นี้เนาะ
อืม
แค่นี้แหละ เดี๋ยว จะกินอะไรต่อไปก็ว่ากันอีกที